โอ้ my god ตาย โอ้ เพื่อนเขาซ้อนนะคนดู เพื่อนเขาซ้อน งั้นหารหัสอื่นเล่นแล้วกัน เออ ลอง รหัสใหม่อะเปล่าวะ ตาย ตายแบบของแท้ แบบของแท้อะ ใจเย็นนะครับทุกคน โอ้ย เนยก็ไม่มีคนมาดูวะ นี่นะครับ แจกรหัสนะครับ แจก อะไรอะ มันคืออะไรอะ ไง ชื่อคุ้นๆ นี่ ไหนวะ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากเล่น ROV กับเล่น Roblox แทนได้ไหมนี่ เออ เล่น Roblox แม่งเลย ROV แม่งเข้ายากมาก มาตีบอล มาตีบอล เออ เดี๋ยวผมว่า สร้างแบบตีบอล แล้วปั่นแล้วก็ขายคน เอ้ย แล้วไม่ใช่ขายดิ แจกคนดูดีอะ เดี๋ยวไปสมัยเดี๋ยว ใครอยากได้ ผมอาจแจกก็ได้ ใครจะไปรู้อะ ใช่ไหม โอเคผมตาย ต้องมาตายตอนนี้วะ อ๋ออีกนาน สอง แล้วก็เดิน เดินเข้าไปอีกเดิน แล้วก็เดินไอ้กลุ่มนี้ เดินเข้าไปสุ่มแบบหน้าตาเฉย โอเคอันเดิม โอ้สูตรนี้ใช้ไม่ได้ทุกคนงั้นก็ลองสูตรนี้แล้วกันนะ นี่ไอ้ นี่นะครับตึ๊บตัวจะกากลับไป แล้วก็ จึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ๊บ อันเดิม อันนี้มันมีดาบแล้วบ้างวะ คือเยอะอยู่นี่หว่า เอ้ายังไม่ทันได้เปลี่ยนดาบ คนดูมาดูผมดีกว่ามา เดี๋ยวนะ เอา แล้วแบบ แหลกจัด เดี๋ยวทุกคนดูผมเถอะ ผมจะแชมป์ให้ทุกคนดู เนี่ยหน้าจออยู่ดีผมก็มืดเลยก็สว่าง เอา อะไรอ่ะ โอ้ตายเน็ต งงง ปรับปุ่มแป๊บ เอาให้มันใหญ่เท่านี้นะ แล้วก็ เอาปรึ๊ดเลยนะทุกคน เชื่อผมคนดู แป๊บ ก็ไม่ได้ปืนนี่หว่า เน็ตน่าจะปิง โอ้ยเน็ตปิง มาละมาละ โป๊ะเขาให้ไม่ตายเอาตายเฉย โป๊ะเขาให้ มันก็รู้อยู่ว่า โอ้ย คนดู โอ้โห โอ้ยคนดูจัดเลย มาเดี๋ยวผมทำสูตรอีกสูตรหนึ่งนะ ปึ๊บ สูตรแบบที่เผลอ ตาย ผมว่าต้องประมาณนี้เว้ย อันนี้อยู่ตรงนี้เว้ยอันนี้ ก็ผมว่าได้แล้วผมได้ เอ้า เอ้า อะไรวะ แล้วก็ส่งไปอีกทีไป อันเดิม สูตรแบบที่เผลอ เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อะไรทำไมมัน เอ้า อะไรอ่ะ ไม่ คือมัน โอ้โห ดูแล้วมาหายแหลกตอนนี้ ไม่เดินไปอีกว่าแม่งล็อก ล็อกละไอ้เหี้ย ผมว่ามันล็อกครับคนดูเชื่อผมไหม คนดูเชื่อผมไหมคนดู ไม่จริงผมไม่กลางนะเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นกับบอทให้ดู เอาแบบบอทโหดๆเลยนะ เอ้ยแล้วทำไมนะ เออ ไปนี่ มาปุ๊บก็ให้ผมเล่นซะเลย มีคนดูดูนะ ปอดงองอ อีเอ้ยอันนี้มันอันนี้ยากจริงวะเนี่ย โป้งเขาให้ ไม่ตาย ผมอ่านให้ผมอ่านให้คนดูผมอ่านให้คนเชื่อไหม ทุกคนดูนะ เฮ้ย ไม่ตาย ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ เอาชิบหาย โอ้ย มันเดินไม่ติด แบบปุ่มแพ้ เล็กๆ อะไร อะไรอ่ะ อะไร เรียบร้อยกระตุกไง มันเป็นอะไรวะทุกคน เอา กวนติ่ง งั้นมันแหลกอ่ะ Oh my gosh ผมเปิดด้วยลูกแรงเลยแล้วกันนะ ตายได้ไง ตายได้ไง เกมหลอน โอ้กูไม่น่าถอยหลังเลย โอ้ตายแล้ว ไม่ถ้าผมไม่แหลกนะผมตึงกว่านี้อีกทุกคน เนี่ย เฮ้ย My God. เปิดด้วยลูกแรงมัน อีมีโน อีมีเน อีมีโดสไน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 เกมเหลี่ยมกับผม เอาหายตัวมาเล่นมา เอ้ยเอาอันนี้มาเล่นมา ผมอยากรู้ว่าบอทมันจะกดเองนะวะ มันทำได้ไงอะโปร ได้มีไรฟอร์ซี ได้ได้ได้ยอดี นี่นะทุกคน ได้มีไรฟอร์ซี ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรมาเนี่ย อะ ทุกคนดูทุกคนดู ใจ โอ้ยเด่นขาย มันทำไงให้กดไว้วะ อีมีโน อีมีเอิงอีมี ได้มีไรฟอร์ไว้เลยได้อย่างนี้ ป๊อเอาเอา สกิลอีกสกิลนะ And come on now, you can put the baby on the Dry me, dry frosty Die, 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 sorry. เอา พอ พอ พอกับสตรีมนี้